ครับสวัสดีครับผมนายปิติพงษ์คำแก้วครับ ผู้ช่วยผู้อำนวยการจังหวัดมุกดาหารครับ ที่เราเห็นข้างหลังนี้นะครับคือยางที่เข้าโครงการชะลอการขายยางนะครับโดยที่เป็นของกลุ่ม สหกรณ์นะครับ ยางพาราชุมชนตำบลหนองแคนครับ โครงการนี้นะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อให้กลุ่ม หรือสหกรณ์นะครับรับซื้อยางของสมาชิกนะครับเพื่อ เป็นการดึงยางจาก ตลาดออกมาเพื่อเป็นการสร้างเสถียรภาพให้ราคายางครับแล้วก็ยกระดับราคายางของสมาชิกให้สูงขึ้นครับผมการยางแห่งประเทศไทยนะครับสนับสนุนงบประมาณในส่วนของเงินทุนหมุนเวียนโครงการชะลอยางนะครับโดยให้เงินทุนหมุนเวียนทั้งหมด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่ายางที่รวบรวมครับแล้วก็อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นของสถาบันที่จะต้องดำเนินการเองหากสถาบันไม่มีเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินงานสถาบันสามารถกู้ยืมจากการยางแห่งประเทศไทยได้ครับ
ครับ ผมชัยวัฒน์สุขคำภาครับประธานกรรมการสหกรณ์ยางพาราชุมชนตำบลหนองแคนมุกดาหารครับ ในโครงการของโครงการชะลอขายยางที่ที่ผ่านมาเนี่ย ทำแล้วบางคนอาจจะสอบถามว่าทำแล้วได้อะไร เกี่ยวกับสถาบันบ้างตัวสมาชิกบ้าง จากที่ที่เราทำมานะครับ ปีนี้เป็นปีที่สองนะครับทำมาเป็นค่อนข้างจะเยอะเยอะอยู่ครับ ที่ได้หนึ่งคือ เราในช่วงที่ราคาตกต่ำนะครับเราจะสามารถที่จะ สนับสนุนคือสามารถที่จะเพิ่มราคาบวกราคาเพิ่มให้กับสมาชิกเราได้สมาชิกเราได้ราคาต่างจากในพื้นที่นะครับ อันตัวหนึ่งที่ได้
เยอะไหม ประมาณบาท
แล้วแต่แล้วแต่ช่วงช่วงแล้วแต่ช่วงว่าบางช่วงก็บาทหนึ่งบางช่วงก็ห้าสิบสตางค์นะครับแต่ไม่ต่ำกว่าห้าสิบสตางค์ได้แน่ๆนะครับ
ห้าสิบตังค์ถึงหนึ่งบาท
ครับห้าสิบตังค์หนึ่งบาท
ชัวร์ ครับผม
ที่ที่สมาชิกจะได้นะครับอีกตัวหนึ่งตัวสถาบันนะครับการที่เราเก็บยางไว้หนึ่งเดือนแล้วเราไปจำหน่าย จะเป็นการลดค่าใช้จ่ายในการที่จะ นำยางจากกลุ่มสถาบันไปสู่โรงงานได้อีกตัวหนึ่งที่เราจะสามารถเซฟค่าใช้จ่ายแล้วทำให้สถาบันมีมีกำไรที่เพิ่มขึ้น นะครับ ตัวของโครงการ ในเมื่อมันมีได้นะมันก็ต้องมีความเสี่ยงในในตัวนั้นด้วยอยู่ที่ว่าตัวสถาบันหรือคณะกรรมการจะต้องมีข้อมูลที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ข้อมูลอย่างของของพวกเราจะมีศึกษาทั้งข้อมูลในระดับของของพื้นที่ในระดับของประเทศเราแล้วก็เราไปดูตลาดของต่างประเทศด้วยว่าแนวโน้มแต่ละช่วงเพื่อมาประกอบในการที่ว่าเราจะประเมินว่าถ้าเราซื้อในช่วงช่วงนี้แล้วเวลาเราขายเราสามารถทำกำไรได้อย่างปีปีที่ผ่านมาถือว่า เราค่อนข้างจะประสบผลสำเร็จพอสมควร
มีกำไร
มีกำไรครับ
สมาชิกก็ได้ราคาเพิ่ม
ใช่ครับ
นี่ก็
แล้วอีกอีกตัวหนึ่งที่สมาชิกจะได้คือหลังจากเราปิดบัญชีนะครับ เราจะมีเงินเฉลี่ยคืนให้กับสมาชิกทุกกิโลที่สมาชิกมาขายนะ
ครับ
อ่าอย่างปีที่ผ่านมาเราให้สามสิบสตางค์ต่อกิโล ก็ถือว่าค่อนข้างจะเยอะอยู่ครับสำหรับเงินเฉลี่ยคืนของสมาชิกนะครับ สุดท้ายนะครับสุดท้ายที่อยากจะฝากนะครับอยากฝากว่า อยากให้กลุ่มเครือข่ายหรือกลุ่มสถาบันในในแต่ละพื้นที่ให้จับกลุ่มกันให้แน่นนะครับมีความจริงใจต่อกันนะครับแล้วช่วยกันดำเนินการแล้วเราจะเป็นต่อในการที่จะต่อรองราคากับทางทางโรงงานได้ถ้าเราทำคนเดียวเนี่ยไม่ไม่มีทางนะครับที่เราจะสามารถที่เป็นมีอำนาจต่อรองกับทางโรงงานถ้าเราทำเยอะๆเป็นระบบเครือข่ายของในแต่ละพื้นที่ตัวนี้ก็จะช่วยได้นะครับก็ฝาก ทุกจังหวัดทุกจังหวัดนะครับที่หรือสถาบันเกษตรกรเราที่ทำเกี่ยวกับยางนะครับที่ช่วยกันนะครับแล้วก็จับมือกันให้แน่น คือทางรอดของของเกษตรกรชาวสวนยางของเราครับขอบคุณครับ
ขอขอบคุณท่านประธานมากครับสวัสดีครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ